ใส่น้ำมันหอยเลยนะคะ คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านเฮงๆปังๆจ้า ผัดหมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกผัดกะเพราเนาะ ใส่น้ำมันหอยเลยนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรา ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆค่ะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรา ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆหอมหัวใหญ่สุกก็ใส่ใบกะเพราก็ทานได้ พัฒนาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอากุ้งลงเลยนะคะ เติมน้ำนิดนึง โอเค หอมหอม ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล เติมน้ำนิดนึง โอเค ผงนัวหกแล้วนะเพื่อนๆ เอาออกไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร คนเข้ากันเลยค่ะ อร่อย ปลาหมึกลงเลย ผัดหมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกผัดกะเพราเนาะ ใส่น้ำมันหอยเลยนะคะ ค่ะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพราเนาะ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆ จะได้อร่อยอร่อย จะได้มีความหวานด้วย ลอง หมู น่ารับประทานมากค่ะ มาจากกินข้าวเช้าด้วยกัน กินข้าวสายด้วยกัน กับข้าวกินได้ถึงเย็นเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมใช่ไหม เหมือนเชฟเลย อยู่ในครัวต้องใส่หมวกนะคะเพื่อน หอมไหมหอมไหม หอมหอมค่ะเพื่อนหอมแล้วหอมแล้ว ใส่หมูลงไปนะคะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรา ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆ ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล ใช่ไหมเหมือนเชฟเลย อยู่ในครัวต้องใส่หมวกนะคะเพื่อน หอมไหมหอมไหม หอมหอมไปค่ะ เอากุ้งลงเลยนะคะ หมู น่ารับประทานมากค่ะมาจากกินข้าวเช้าด้วยกันกินข้าวสายด้วยกัน กับข้าวกินได้ถึงเย็นเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมกันหอมแล้วหอมแล้ว ใส่หมูลงไปหอมหัวใหญ่สุกก็ใส่ใบกะเพราก็ทานได้พัฒนาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ผงนัวหกแล้วนะเพื่อนๆเอาออกไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร คนเข้ากันเลยค่ะ อร่อย ใช่ไหมเหมือนเชฟเลย อยู่ในครัวต้องใส่หมวกนะคะเพื่อน หอมไหมหอมไหม หอมหอมไป ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล กระเพรารวมมิตรนะคะ เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าเรียบร้อยปิดแก๊สแล้วนะคะผัดกระเพรา กุ้ง ปลาหมึกกระเพรารวมมิตรนะคะ เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าเรียบร้อยปิดแก๊สแล้วนะคะผัดกระเพรา กุ้ง ปลาหมึกค่ะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรานะ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆหอมหัวใหญ่สุกก็ใส่ใบกะเพราก็ทานได้พัฒนาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรานะ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆนะคะ ใส่หมูก่อนนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆอยู่ในครัวต้องใส่หมวก เตรียมพร้อมแล้วนะคะ หอมมากหอมมาก หอมมากหอมมาก ซอสนะคะซอส ฝาเขียวนะคะ รสดี ผงนัวหกแล้วนะเพื่อนๆ เอาออกไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร คนเข้ากันเลยค่ะ อร่อย เพื่อนหอมแล้วหอมแล้ว ใส่หมูลงไปนะ พริกกระเทียม ค่ะ เอากุ้งลงเลยนะคะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆอยู่ในครัวต้องใส่หมวก พริกกระเทียม ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล ปลาหมึกลงเลยเพื่อนหอมแล้วหอมแล้ว ใส่หมูลงไปนะคะ จะใส่หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรานะ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆ ผัดกระเพรารวมมิตรนะคะผัด หมู น่ารับประทานมากค่ะมาจากกินข้าวเช้าด้วยกันกินข้าวสายด้วยกัน กับข้าวกินได้ถึงเย็นเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชม ผัดกระเพรารวมมิตรนะคะผัด เตรียมพร้อมแล้วนะคะ หอมหอม ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล นะคะ ใส่หมูก่อนนะคะเพื่อนๆ ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เอากุ้งลงเลยนะคะ หอมหัวใหญ่สุกก็ใส่ใบกะเพราก็ทานได้พัฒนาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ พริกกระเทียม ผงนัว ว้ายหัวหกหกผงน้ำตาล ส่วนหอมแล้วหอมแล้ว ใส่หมูลงไปไม่ได้อร่อยอร่อย ไม่ได้มีความหวานด้วย